เออนะครับผมสวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับใน LordMark นะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำโหมด อ่าอะไรละวะ ลืม Hero versus Villain นะครับ ก็จะเป็นฝั่งเจไดปะทะฝั่งซิธนะครับ ซึ่ง คือมันสุดยอดมากนะสำหรับเกมฟรีที่แจกมาเมื่อวันก่อนของโต้วันนี้นะครับ ก็มาเริ่มกันนะครับ การเป็นการสู้ฝั่งละสี่สี่นะครับผม นี่นะฮะฝั่งซิธนะครับ ก็มีตัวละครหลายตัวเนาะเดี๋ยว พอจบฝั่งเจไดเราก็จะสามารถเล่นฝั่งซิธได้นะครับ ก็จะสลับฝั่งให้อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องแพ้หรือชนะไปก่อนให้ได้ ซึ่งการเล่นโหมดนี้เนี่ยควรจะเกาะกลุ่มกันมากที่สุดนะครับผม เพื่อการอยู่รอดและการที่เราจะสามารถชนะได้ นี่นะเปิดศึกเปิดฉากกันแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย lightsaber ไม่สามารถกันพวกเอ่อเขาเรียกอะไรนะ กันระเบิดได้ missile โอ้ยโอ้โห เชี่ยกูโดนผลักตกอ่า เรียบร้อยดิ โอ้โหมันล่อเรามาบวกกันในนี้เสียเปรียบสิครับรออะไร ไม่เป็นไรครับ ของเราสามารถเริ่มใหม่ได้ อยู่ไหนวะทางเข้าอยู่ไหน ทางเข้าอยู่ไหน เว้ยเว้ยเว้ยปวดเว้ย กล้าผลักกู
Oh, not
ไป เอา แล้ว
Your master.
ไอ้ล่วงล่วงไอ้เชี่ย เรียบร้อยดิ <laughs> อะไรครับเนี่ย ทำไมมันเป็นอย่างนี้ ไม่เป็นไร นะวิธีเล่นเบื้องต้นก่อนนะครับทางฝั่งขวาของเราก็จะมี คนตามๆไป ซึ่งเราสามารถผลักได
There is no emotion, there is.
้
Do you know what I appreciate about you, Grievous?
เลือดเหลือโคตรน้อยแต่ไม่เป็นไรเราจะสู้ต่อไหว โอ้ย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 หนี ก็ ดังแอกเลย โดนเตะที่สี่ข้างเบาๆโอ้โห คะแนนน้อยสุดเลยนะครับ เราต้องเล่นตามเพื่อนให้ทันแล้วตรงนี้ไม่งั้นจะเป็น ที่โล ไอตัวนี้น่ารำคาญมากพูดจาก ใจเลย
Please, no needless disintegration, hug.
เอ้ยเอ้ยอ้อเอือโดนปาด ตอนนี้แต้มด้านบนนะฮะยี่ห้ายี่ห้าเท่ากัน ใครศูนย์ก่อนเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่แพ้ไปนะครับซึ่งตอนนี้เรากำลังเสียเปรียบตัวนะ โอ้ย เน็ต เน็ตกระตุก จันโย
Wait for my command.
ผมมาแล้ว โอ้โห โอ้โหเราได้ภาระชาวบ้านเขาจริงๆเนี่ย แหมเศร้าจริงๆเลย ทำไม ไป ไป เราต้องตามไม่ทันเราต้องตามไม่ทัน
All right now, no surprises.
ทำ อะไรไอ้หนุ่มโอ๊ยโอ๊ยฉันทำอะไรมากกว่าโอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ย
This would have been good exercise for some of the Padawans.
จานโย ช่วยด้วยอ้าย อ้าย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  อ้ายอ้าย เธออย่าเพิ่งอ้า อ้าโอ๊ยแตกจนได้ โอ้ยไล่ฟันกูยับ ไล่ฟันกูเป็นขี้เลยชิบหายตายหกแล้วเนี่ย โอ้โหโอ้โห
So presumptuous.
โอ้โห โอ้ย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  อืม โคตรไกลเออ โอ้ เฮ้ย
The battle's not won yet.
เออ ยังพอฆ่าได้ตัวหนึ่ง โอ้โหสามตายเจ็ด คนน่าเกลียด คนน่าเกลียดเลยอะ มันไม่ได้การอะไรอย่างเงี้ย ผมว่า ดูมันยิงดี
Well, what have we here?
เฮ้ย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  โอ้ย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  มันตามอะวิ่งดิรออะไร
No time for pleasantries.
วิ่งดิวิ่งวิ่ง
Improvise explosives.
โอ้โห ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว โคตรน่ารำคาญเลย เรามีตัวยิงแล้วอ่ะ อืม จริงๆมันเปลี่ยนตัวได้แล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนตัวให้
Draw them in, nice and easy.
เชี่ยเล่นโคตรยากเลย โอ้โห กลับบ้านไปเวทอ้ายโอ้ยโอ้ย หัวโคกเหล็กนะเป๊กเลยโอ้ย นะครับกด spacebar เพื่อเปลี่ยนตัว เรามาเอาเป็น นี่อนาคินสกายวอล์กเกอร์ เป็นในหนังนะครับ
You brought this on yourself.
ทำอะไร ทำทำทำอะไรทำอะไรตอนเลือดน้อยทำอะไร
Hey, look at this.
มันจะมี skill ผลักแล้วก็ดึงเข้านะครับ อ่า คิวรู้สึกจะเป็นดึงเข้านะ
Enough, I say.
มาตรงนี้รู้สึกใจไม่ค่อยดี โอ้ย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 
Lives we must save.
เฮ้ย หายแล้วที่หาย เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหอีกนิดเดียวมันตายแล้วอ่ะ โอ้โหเหลืออีกหนึ่งนะครับเราแพ้เราก็จะสลับไปฝั่งเจได เอ้ยไม่ใช่เจไดซิธพูดผิด เฉยเลย เราต้องช่วยเพื่อนแล้วนะครับเรียบร้อยนะ เรา
Force is strong.
หมดโอกาสที่จะเป็นคนดีเราต้องไปเป็นคนชั่วต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าฝั่งซิธจะมีใครบ้าง อ่ะเดี๋ยวตัดไปให้ดู อ่านะครับผมก็มากับฝั่ง ซิธนะครับก็จะมีพวกบูบ้า บอส อะไรไม่รู้นะครับแล้วก็ดาร์ธเวเดอร์ดาร์ธซิเดียสไคโลเลน ดาร์ธมอร์ ไอ อีเดน เวอร์ซิโอปะวะ กัปตันพลาสมา เจเนอรัลกรีวัสนะครับแล้วก็เขาดูกู ซึ่งก็ skill โกงอยากจะลองตัวนี้ไคโลเลนนะครับเดี๋ยว อันนี้เรายังต้องรอผู้เล่นนะฮะก็ อ่าเดี๋ยวตัดไป ตอนเข้าไปในเกมเรียบร้อยนะครับ นะครับก็เข้าเกมเรียบร้อยตัวฟาดตัวอย่าง แต่ว่าดูฝั่งตรงข้ามนะครับเวลยี่สิบสาม สิบหก สิบสี่ ดูแล้วนะครับเราน่าจะโดน ฟาดยับ ยับ รู้เลยว่ายับ เว้ย ละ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  ละละละ อ้าว โอ้ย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  โอ้โห เรียบร้อยดิ เขาโหดกันจริงๆเลยดูจากเลเวล และฝีมือจริงๆเขาก็โคตร ไอ้เหี้ย โดนผลักไม่พักเลย
Come, fight to your end.
อืมฟันกูนะไอเด็กเหี้ย เอ้ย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 เฮ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย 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 เป็นคนชั่วเรามันสนุกจริงเลยนะ ไปไหนแล้ววะ ไปไหนแล้วอะ วันเพลิน ไม่ได้ เจไดมันผลักแรงไม่เอา โอบิวันผลักแรง นั่นไงกูว่าแล้ว เออ โอ้พี่ สวัสดี โคตรเกลียดตรงนี้เลยเว้ย ปึ๊บพุ่ง พุ่งหนึ่งจังหวะพุ่งหนึ่งจังหวะ หน้าสามสอง โอ้ย โอ้ย กลับกลับกลับ จานโยนจานโยนโอ้ยโอ้ยอ่ะ เฮ้อ อะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวล่วง เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงรอก่อน ไป
You haven't exactly impressed me today.
แช่แข็ง ฟาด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 ไอ้หัวเขียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่า เออเราพลาด โอ้โห หลอดไฟงานวัด เขียวฟ้ามาเต็ม เฮ้ยแต่เราแต่เราได้อยู่นะแต่เราได้อยู่นะ พุ่งไปพุ่งไป พุ่งมันพุ่งมัน พุ่งมันแช่แข็ง ฟาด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  อ่า เอ้ยเอ้ย เอ้ยเวไม่เอาลอกกูลอกกูลอกกูชัดๆสเต็ปนี้ลอกกู นั่นไงกูว่าแล้ว เออ เออ ช่วยด้วยช่วยด้วยอ้ายไอพวกกูดีกว่า โอ้ พี่ รุนแรง ทำไมรุนแรงกันหนูจังล่ะพี่ตา นะครับเพื่อนบอกว่าโดนทัชนะครับ อย่าไปอย่าลงก้นอย่าลงก้น อย่าลงก้นใช่แค่โอ้ห้อง โอ้โหโห โห โคตรเยอะเลย อืม เวลามันนัวๆกันนี่โคตรยากเลยเว้ย ไม่ เราจะต้องสู้เราจะต้องป้องกันดันเกียน
I will deliver your end!
เอ้ย นี่ใครบางอาจมาตัดหน้าฉัน แตกสักทีนุ่ม ปึ๊บ
Yes, my master.
เอ้ย เอ้ย มาลัดเขามาลัดเขาแต่เขาก็ได้คิว โอ้ย
There is no chaos, there is harmony. Got an idea, but it's risky.
อย่านะอย่านะอย่านะอย่าเข้า มานะแช่นะ
Can't let you!
โอ้ย
Anakin is still a part of you.
เอ้ย
Keep trying!
โอ้ นั่นใครวะนะโอ้ยโดน
Stay away from these people!
ผลักทีแบบ
Your concern is
ไปหล่นอยู่ตรงศัตรู เอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ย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  เอ้ย โอ้ยมีคนหลุดแค่อาย แตก แตกดิ โอ้โห อุตส่าห์ฟอร์มดีมาตั้งนาน อย่าไปกลัวถึงเราจะไม่พอแต่เราก็สู้ได้ Come on ฉันกำลังมาเพื่อนๆอดทนไว้นะ ปึ๊บเฮ้ ลอยหนึ่งจังหวะ วัด โอ้ยโอ้ ไกลจัดเลย ลอยทำไม ทำไม ทำไม ฉันมาแล้วจานยอ เออ
You are nothing!
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอตั้งตัวก่อน ขอกลับไปตั้งตัวขอกลับไปตั้งตัว เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย ขอกลับไปตั้งตัว
Looks like it's
เออเรียบร้อยแตก แล้วมาแล้วก็เก็บเหมือนกันนะนี่
The Empire fell. We will not.
บินไป ไป ไหนตามล่าตามล่าโอ้โห โอ้พี่โอ้โห โอ้โหไอ้เหี้ยอย่างเยอะเลย
Your life ends.
ปึ๊บ ไอ้ไอ้เละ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 เออเออ เออแอะ แตก ทำไมมันชอบมีตัวหลุดมาฟันวันนี้ เจ็บนะ เปลี่ยนตัวไม่ทันนะฮะไม่เป็นไรดูแค่ตัวนี้ไปก่อนนะครับ จริงๆเราควรจะเลือกเล่นตัวใดตัวหนึ่งเนาะเพื่ออัพเลเวลให้ ก่อนสักตัว
Ready. Take aim. I fought sick.
Of
Think you?
อ้าวเรียบร้อยแกถอยจนตกดิ <laughs> กำลังจะไปช่วยแล้วแต่นี่ ใครล่วง เย็น เรียบร้อยแล้วครับ ชัยชนะนี้เป็นของเรา เป็น อ่า <laughs> ล่วงล่วงจนแพ้นะครับก็ เป็นฝั่งคนดีไม่ค่อยมี เป็นฝั่งคนดีไม่ได้ต้องเป็นฝั่งคนชั่วนะครับ แต่สุดยอดจริงๆนะใครโรเลนเรา เวล นะครับโอ้นะฮะ อย่างน้อยก็ได้ติด หนึ่งในห้านะฮะก็สุดยอดแล้วนะครับก็ นะฮะจบการแนะนำโหมด Hero and Villain เพียงเท่านี้นะครับผม นะครับ เดี๋ยวจะมีบทไหนมาให้ดูอีกก็รอติดตามกันนะครับผม สวัสดีครับ